กับคนที่เขา ได้รับผลกระทบโดยตรงอะไรอย่างนี้นะครับลุงก็อยากจะบอกว่าลุง ลุงโอ้ลุงจะร้องอย่าทำอย่างนั้นสิ ลุงกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะลุงไม่ได้เข้าข้างนะแล้วก็ ไม่เข้าใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะลุงไม่เข้าข้างแต่ลุงจะอยู่ข้างๆในฐานะพี่ชายของแม่ตรงนี้อย่างน้อยให้รู้ว่า อะไรก็ตามแต่แต่ละคนมีเหตุผลเหมือนกันแต่สำหรับลุงอ่ะลุงมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าลุงจะยืนอยู่ตรงนี้แหละนะแม่เซแม่ก็มาพิงแม่ มีอะไรก็ตามแต่ให้รู้ว่าเออลุงก็ยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะพี่ชายที่ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันอ่ะเป็นยังไงมาถึงวันนี้ก็ก็ยังเป็นพี่บอยลุงบอยคนเดิมตรงนี้ ตามนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรก็ตามแต่ลุงก็ฟังไม่ใช่ลุงไม่ฟังลุงก็ได้ยินเรื่องราวต่างๆมามากมายใน สองสาม วันที่มันมันมีกระแสข่าวมีการ พูดถึงไม่ว่าจะเป็นหน้าสื่อหลังไมค์หน้าไมค์ on air off air อะไรก็ตามแต่ลุงได้ยินหมดนะฮะแต่ในขณะเดียวกันหลายคนก็ถามว่าลุงจะยืนอยู่ตรงไหนลุงก็บอกว่าลุงขอยืนอยู่ตรงนี้แหละให้อีแม่มันพิง ให้อีแม่มันรู้สึกว่าหันไปก็ยังมองลุงบอยที่ที่ยังยืนอยู่ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันจนถึงวันนี้สามสิบปีก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ในนะใน
สามสิบปี
ในฐานะที่แบบเออก็บอยนานา ก็ตามนั้นวันนี้ได้คุยกับด้าวันนี้ก็ไปหาด้าวันนี้ก็ได้คุยกับด้าแล้วก็
นะ
ก็แต่ละคนก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปจุดยืนของแต่ละคนก็มีเหมือนกันแต่จุดยืนของลุงก็ชัดเจนว่า อ่าไม่ได้เข้าข้างนะแต่ว่าก็จะยืนอยู่ข้างๆแบบนี้ครับ
ก็เข้าใจอย่างที่ลุงบอกเลยก็แต่ละคนจะจุดยืนที่แตกต่างกันแล้วไม่มีใคร ไม่มีใครต้องเหมือนกัน
อือฮึ
ไม่มีใครว่าถ้าคนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ไม่ทำแบบนี้แล้วคนนั้นจะดีคนนั้นจะไม่ไม่มีใครเลยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คนที่ผิดทั้งหมดมันก็คือเราเนาะแล้วก็ เราอยากรับทุกอย่างไว้เองแล้วก็ ไม่ใช่อยากรับทุกอย่างไว้เองเราต้อง พูดไปตามความจริงว่าสุดท้ายแล้วคือเราคิดเองเราทำเอง เรา เรามีเพื่อนแบบ ที่เราสามารถจะแบบพูดเล่า แต่บางทีแบบ เหมือนก็ไม่ได้เลือกที่จะแชร์อะไรแบบนี้ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เลยบางทีนานาเข้าใจว่าวันนี้หลายคนคงช็อกแล้วก็คงรู้สึกว่าฉันรู้จักใครอยู่
อืม
ฉันเอ๊ะผู้หญิงคนนี้คือใคร
อือฮึ
นานาคือใครคนนี้คือใครแล้วคนนั้นคือใคร เอาจริงๆนะนานาบอกเลยว่ามัน ก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานนะย้อนกลับไปก็ไม่ได้รู้สึกภูมิใจในเวอร์ชันนั้นแล้วก็รู้สึกมัน มันไม่มีทางออกกับเวอร์ชันนั้นนะ
อือหือ
มันมันมันมืดไปหมดเลยอะ
เข้าใจ
แล้วมันไม่มี วันนี้มันดูหนักนะ
อืม
แต่วันนี้มันดูสว่างกว่าวันที่ผ่านมา ซึ่งถ้าใครกำลังอยู่ในมืดตรงนั้นน่ะแล้วรู้สึกว่าจะเป็นเหล็กไหลผ่านไปได้คนเดียวงูกินหางอยู่คนเดียวมัน มันไม่มีทางชนะ แล้วมันยิ่ง
อืม
หนักไปกว่าเดิม ถ้าวันนี้ใครดูนานาอยู่แล้วรู้สึกว่ากำลังอยู่ในเหตุการณ์นี้นะเนี่ยหาแบบเนี้ย ใครก็ได้สักคนหนึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นี่คือมีตัวเลขตั้งไว้ให้ว่ามันยังไงบ้าง
แต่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 อันนี้คำถามจากลุงเนาะ
แต่ มันไปไกลเกิน
คำถามคำถามจากลุงเนาะ ลุงก็อยากจะรู้ตัวเลขเหมือนกันแต่ว่ามันมันไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหมเอางี้คือตอนนี้ลุงอะถามแม่ว่าให้ลุงมานั่งตรงนี้ แม่ต้องชัดเจนกับลุงเหมือนกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลุงก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกที่ลุงรู้อะ
อืม
ลุงลุงไม่ได้เสียเสียเสียเงินเนาะแต่ลุงก็เสียความรู้สึกเพราะว่าแม่ไม่ได้เล่าให้ลุงฟังและบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่
อืม ทำไมไม่เล่า
เออทำไมไม่เล่านะเราจะได้ตั้งรับให้มันถูกต้อง
หรือทำไมเล่าอีกแบบ
ทำไมเล่าไม่เหมือนกับสิ่งที่คนอื่นเล่าให้เราฟังมันก็มีคำถามอยู่ในใจถามว่าเสียความรู้สึกไหมเสียมันเสียอยู่แล้วแต่ว่าทำไงได้อ่ะมันมันผ่านไปแล้วตรงจุดนั้นเราจะเราจะไม่ฟื้นกลับไปตรงนั้นแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอ่ะเดี๋ยวลุงก็จะมีคำถาม หลายๆคำถามไม่ว่าจะเป็นตัวเลขต่างๆว่าลุงฟังมาจากคนนี้เขาบอกว่าเท่านี้ลุงฟังมาจากสื่อนี้เขาบอกว่าเท่านี้คนนู้นคนนี้ลุงจะไม่ไม่ไม่เชื่อใครละ
ของลุง
ลุงจะถามแม่นั่นแหละให้แม่ตอบไปเพราะทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันเป็น digital footprint อยู่แล้ว
ใช่
นะมันผ่านไลฟ์นี่ก็เชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีคน cap ไปเดี๋ยวก็จะต้องมีคนนู่นนี่นั่นโน่นให้จบที่ตรงนี้
คือ คือจะบอก
แล้วเดี๋ยวจะถามไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องและเป็นคำถามที่หลายๆคนอยากรู้เพราะฉะนั้นดูไลฟ์กันไปเรื่อยๆ
เออจริงๆอ่าถ้าสมมติถ้าพูดถึงเรื่องตัวเลขนะจริงๆทุกคนอ่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เรายังไม่ได้เกิด
นะครับ
การเจรจากันอย่างเป็นทางการคือจริงๆเจรจาไปแล้วแหละเป็นทางการไปแล้วเอาโทษทีเจรจาอย่างเป็นทางการกันไปแล้ว
อืม คุยแล้วใช่ปะ
ก่อนหน้านี้คุยไปแล้วค่ะคุยไปแล้วแล้วก็แล้วก็หาแนวทางร่วมกันแต่ว่าก็เข้าใจว่าหลายๆอย่างมันอาจจะยังแบบ
อ๋อโอเคโอเค
เอ่อแนวทางการแก้ไขมันอาจจะยังยังไม่ชัดเจนหรือเลื่อนลอยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นได้แล้วก็ความไม่เข้าใจความ
อืม
คนเสียหายหรือคนที่เขารู้สึกว่าเขาว่าเอ๊ะจะยังไงได้บ้างแต่วันนี้นานาก็เข้าใจแล้วว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ชนน่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังยังมีหนึ่งท่านนะคะยังไม่ได้รับโทรศัพท์ก็เดี๋ยวรอว่า ว่าสุดท้ายอืมว่าสุดท้ายแล้วตัวเลขนี้มันจะเซตโลงอยู่ที่เท่าไหร่
ยังไม่ได้คุยกันใช่ไหม อยู่ที่เท่าไหร่
นะเราก็จะได้เข้าใจแล้วค่อยตอบทีเดียวว่า
โอเคโอเคโอเค
รวมเบ็ดเสร็จแล้วมันเป็นยังไงนะคะ
เอางี้เอางี้ก็คือตัวเลขต่างๆเนาะ
อืม
ที่เราได้ไปได้ฟังมาจากสื่อต่างๆเนาะอันนั้นเราก็เข้าใจเนาะ อ่าเดี๋ยวไม่ไลฟ์วันนี้ไม่น่าจะทันเนาะเอาเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์กันเลยแล้วก็ต้องมีแบบคนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายด้วยเนาะนะครับ
คงไม่ทันนะ อ่ะก็
อ่า จะต้องจะต้องแบบจะต้องคุยกันก่อนเนาะว่ายังไงแต่ไม่ใช่วันนี้ขอขอรวบรวมข้อมูลอีกนิดหนึ่ง
ค่ะข้างหลังกับพี่บอย
นะ อ่ามานี่เดี๋ยวตะกี้มีคนถามว่าพี่ดาด้าเป็นไงบ้างวันนี้พี่บอยไปหาดาด้ามาก่อนจะมาหาแม่เนี่ย
ค่ะ
วันนี้นัดกินข้าวกับดาด้าก็เคลียร์ใจกัน ในหลายๆส่วนเลยทีเดียวนะฮะอ่าไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวจะชวนดาด้ามานั่งตรงนี้ด้วย นะฮะจริงๆนางนางก็นางก็ยินดีนั่นแหละแม่ก็คุยกันนะครับใน
คือ
ในหลายๆ part ในหลายๆคนแต่ละคนก็จะมีความรู้สึกแล้วก็มีอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะแม่เนาะ
ใช่แต่สิ่งสิ่งหนึ่งนะพี่บอยที่พอพี่บอยรู้ทุกอย่างแล้ววันหนึ่งพี่บอยบอกว่า
อืมตามนั้น
เออทำไมสู้อยู่คนเดียววะทำไมไม่พูดทำไมมันเป็นอะไรทำไม
คือคือคือเราเข้าใจว่า เราเข้าใจว่าปัญหามันมันหนักเกินไปที่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะจะสามารถแบบ รับมันได้อะสิ่งแรกที่ลุงถามก็คือว่า มึงนอนหลับได้ยังไงวะ มึงยังนอนหลับได้ มึงยังยิ้มให้กูได้มึงยังโทรไปเชียร์เชียร์กูตอนกูจะแข่งเทนนิสได้มึงยังอะไรได้อย่างเงี้ยมันต้องใช้พลังแล้วก็ ต้องต้องแข็งแรงแค่ไหนอ่ะมันมันถึงจะสามารถแบบ มันถึงจะสามารถแบบยังทำให้ลุงอ่ะที่ยังไม่รู้เรื่องอ่ะยังเชื่อสนิทใจว่าแม่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแม่เลย อืมอยากอยากอยากรู้เคล็ดลับตรงนี้จริงๆว่าว่ามันมันต้องสะกดจิตสะกดจิตอ่ะตัวเองยังไงบ้างอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เป็นเคล็ดลับที่ดีเลยลุงเอ้ย ไม่ได้เป็นเคล็ดลับที่ดีนะบอกก่อนอันนี้คือไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลยคืออย่างเดียวเลยลุงรู้ไหมคืออะไร
ครับ
ไม่มีความกล้าพอ ขี้ขลาด
อ่า
ขี้ขลาด ไม่กล้าข้ามกำแพงความ กลัว กว่าพี่เวจะรู้ก็คือผ่านไปแบบ
อือหือ
ระยะเวลาหนึ่งวันนี้เข้าใจนะคอมเมนต์หลายคอมเมนต์อาจจะแบบเอ้ยเป็นไปได้ยังไงพี่เวจะไม่รู้รู้ค่ะแต่เพิ่งรู้ไม่ได้ไม่ได้รู้
ไม่ไม่ได้ต่างกับลุงที่ถุงใต้ตาหรือว่าอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้คือแอปช่วยแล้วนะเนี่ยคือยังไงคือนอนไม่หลับคือไงร้องไห้คือยังไงคือมันมันมันยังไงมันยังไง โอ้ถุงใต้ตาแกฉันจะขอยืมไปตั้งวงตะกร้อสักสี่ห้าวงใหญ่โตมโหระทึกมากเลยฉันนึกว่าเทือกเขาสันกลาคีรีนิดได้ไหมคะถ้าถอยกล้องอีกทีนึงคือมันหล่นแล้วอะจ้ะคือพื้นที่มันจำกัดจริงๆอะจ้ะ
นั่นนะ คือ คือตรงนี้แบบอืม
ได้ยินค่ะ เดี๋ยวนะคนไทยไม่ทิ้งกันขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อืม
พี่เจนนี่พี่เจนนี่พี่ โอ๊ย ก็เป็นคำถามที่ถามมาเยอะมากนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของพี่เจนนี่นะฮะ
อืม อืม
ก็ ลุงก็ได้คุยกับพี่เจนนี่แล้วนะครับก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังต่อว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะแต่ลุงได้คุยแล้วแต่ยังไม่ได้อัปเดตกับแม่ว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะอัปเดตไปทีละ
อืม
step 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 กันแล้วกันนะครับ
อืม
โอเคเนาะ
อย่าเพิ่งปักแบนด้วยเขาบอกว่าให้อย่าเพิ่งปักแบน
อืม
ถอยกล้องออกหน่อยค่ะแม่คือยังไงวะ
คือเราต้องถอยอย่างนี้เหรอ
คือถอยอย่างนี้หรอหรืออะไร
พอถอยอย่างนี้ฉันก็ตกไง
ลุงต้องมาด้านนี้ อืม
เนี่ยเธอเธอสอนฉันสิว่าเธอไปมาหลายแบรนด์เวลาเขาไลฟ์แล้วเนี่ย
อย่างนี้หรอ คนนี้แหละ
เธอแหละ
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
เขาพูดไม่เก่งคุณเดี๋ยวพี่สอน
อืม
โอเค ลุกไปถึงท่านเปาเนี่ยเห็นท่านเปาหรือเปล่า เธอลองมาดูซิเขาเขียนอะไรอ่ะ แล้วมันเอามาลงยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะหายไปแล้วว่าแล้วก็ทำไม่เป็นด้วยอ่ะสิ
อืม
โอเค มุมกล้องครับ ยังไงอ่ะเอาสินค้าที่ปักตะกร้า สินค้าวาง
อืม
ฮาโรเวียนหัวไล่ตาจันนี่เนาะ